สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบ Random ในหัวข้อความรู้สึกลึกๆที่เขาอยากทำเพื่อคุณนะคะ เรามาดูกันค่ะ Random จะเป็นการทำนายดวงโดยรวมนะคะ ไม่ว่าจะบังเอิญหรือว่าตั้งใจที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ อาจมีแรงดึงดูด มีสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อสารกับคุณนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้พบเจอกับความสมหวังนะคะ การทำนายดวงด้วยไพ่แบบ Random จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ แบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากท่านต้องการคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสามารถแอดไลน์กันมาได้นะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะไพ่ใบแรกเลยหนึ่งไม้เท้านะคะ มาดูกันนะว่าความรู้สึกลึกๆที่เขาอยากจะทำอะไรเพื่อคุณ Lover เขามีความรักให้คุณนะคะ เขาอยากจะทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นการลงทุนและสามารถที่จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นได้ในอนาคต เขาต้องการอยากจะเปิดประตู เปิดประสบการณ์ให้กับชีวิตคุณน่ะนะคะ Hermit อ่ะเขาเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนแสงตะเกียงส่องนำทางชีวิตให้กับคุณได้พบเจอกับสิ่งที่ดีนะคะ เขามองว่าคุณเองเนี่ยก็เป็นผู้หญิงเก่ง เขาอยากจะสร้างงานให้กับคุณนะคะ อาจจะมองว่าเขาจะวางแผนอะไรสักอย่างนึงแหละที่แบบว่าเป็นเรื่องของการเก็บเกี่ยวในระยะยาวในอนาคตข้างหน้านะคะ แล้วก็ต้องการให้คุณเนี่ยมีโลกที่กว้างขึ้น เปิดประสบการณ์ชีวิตให้มันกว้างขึ้นนั่นเองนะคะสองถ้วย เขาอยากจะมอบสิ่งดีๆ มอบความรู้สึกดีๆนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นของขวัญที่มีค่าต่อจิตใจหรือว่าต่อความรู้สึกของคุณเนี่ย เขาก็อยากจะมอบในสิ่งนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ดีต่อกันให้กับคุณนะคะ Magician ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นนักการวางแผนที่เก่งมาก ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เขาคิดอยากจะทำอะไร เขามักจะคิดแผนการต่างๆ เป็น step เป็นเลเวลของเขาเลยนะ ว่าเขาจะวางแผนให้คุณเนี่ยทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยนะคะ Death การเปลี่ยนแปลง เขาไม่อยากที่จะเห็นคุณเนี่ยจมอยู่กับอดีต หรือจมอยู่กับความผิดหวังในสิ่งที่มันผ่านมานะคะ เขาก็เลยอยากจะทำให้คุณเนี่ยลืมสิ่งเก่าๆ หรือว่าลืมอดีต ลืมความผิดหวังที่ผ่านมาแล้ว แล้วตัวเขาเองอ่ะได้คิงเหรียญ เขาเองเนี่ยอาจจะมีความสามารถในด้านของการลงทุนให้คุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าสามเหรียญตัวเขาเองมีความสามารถในด้านของการเงิน การลงทุน แล้วก็สติปัญญานะคะ Magician ที่เขาคิดแล้วว่าเขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นการลงทุนในช่วงแรกแหละ แต่ว่ามันก็จะสามารถเก็บเกี่ยว แล้วก็เห็นผลได้ใน ระยะยาวนะคะมาดูกันดีกว่าความรู้สึกลึกๆที่เขาทำเพื่อคุณเนี่ยพลังงานของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างโอ้ Wheel of Fortune ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆที่ได้เจอคู่ที่ดีนะคะแล้วก็ได้เจอคนที่มีความสามารถมากๆต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเลยแหละนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานด้านการเป็น consult การเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทหรือองค์กรต่างๆหรือบริษัทของเขาเองด้วยก็ได้นะคะเขาอ่ะก็จึงวางแผนแล้วก็เป็นมืออาชีพที่อยากจะให้คุณเนี่ยได้ทำอาชีพใดอาชีพหนึ่งที่มันจะมีความมั่นคงมากๆนะคะอาชีพที่เกี่ยวข้องเนี่ยสำหรับ Magician เนี่ยอาจจะเป็นพวกสื่อต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ได้นะคะจริงๆแล้วว่าเขาเป็นผู้รอบรู้เลยแหละแต่ว่าเขาอาจจะกำลังหาความสามารถที่มันอยู่ในตัวคุณนะคะเพื่อการลงทุนลงแรงและการวางแผนที่มันไม่ผิดพลาดรวมถึงเขาอยากจะให้คุณทำธุรกิจอะไรเนี่ยที่มันเกี่ยวกับการส่งออกเกี่ยวกับโลกโซเชียลเกี่ยวกับอากาศเห็นไหมคะคุณจะสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณอาจจะมีหุ้นส่วนหรือการทำอะไรที่เหมือนกับเป็นการซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยก็ได้นะคะความรู้สึกที่เขาอยากทำเพื่อคุณเนี่ยเขาอยากจะให้คุณได้มีทัศนะวิสัยที่กว้างไกลหรืออาจจะได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการได้เที่ยวได้เดินทางพวกนี้ด้วยก็ได้นะคะเออแล้วก็ให้ The Star เนี่ยหมายถึงการทำงานอะไรอยู่กับบ้านการทำงานอะไรที่มันอยู่กับที่นะคะเออถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนรักสวยรักงามคุณอาจจะชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับการนวดการทำสปาขายอาหารน้ำเครื่องดื่มพวกเนี้ยนะคะต้องบอกว่าเขาเนี่ยอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้คุณน่ะมีความสุขนะคะแล้วก็อยากให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ดึงพลังชีวิตในตัวเองออกมาใช้นะคะเพื่อที่จะได้เป็นครอบครัวที่มั่นคงที่มีความสุขสี่ไม้เท้าคือความมั่นคงสิ่งที่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นโดยด้านจิตใจหรือพฤติกรรมเนี่ยเขาตั้งใจเป็นบ้านที่อบอุ่นให้กับคุณนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลนะคะคุณสามารถที่จะคุยกับเขาปรึกษาเขาเนี่ยได้ทุกเรื่องเลยเพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนที่แคร์คุณมากๆนะคะ Empress เนี่ยก็คือคุณเนี่ยเป็นคู่ที่เขามีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนคุณเป็นนกในกรงทองอะ่ะแล้วก็คุณอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างฟังเขาแล้วก็เชื่อศรัทธาในตัวเขาด้วยนะคะเขาก็อยากจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จในชีวิตในทุกๆสิ่งในทุกๆด้านด้วยนะคะมันบอกว่าความรู้สึกลึกๆเนี่ยที่เขามีให้คุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะแล้วก็เขาตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้คุณต้องมีความสุขนะเห็นไหมคะมาดูไพ่สรุปกันดีกว่าสำหรับไพ่สรุป Hermit เขาคือแสงสว่างส่องนำทางชีวิตให้กับคุณนั่นเองนะคะตัวแทนของเขา คิงถ้วยนะคะหนึ่งถ้วย ความรักสิ่งดีๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณคือทำด้วยความรักการดึงพลังงานข้างในนะคะออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็เขาต้องการให้คุณเนี่ยมีความแข็งนอกแต่อ่อนในนะคะหมายถึงว่ามีความอ่อนหวานอยู่ในตัวเองแต่ก็มีความเข้มแข็งอยู่ภายนอกนั่นเองนะคะคุณเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ควรจะดึงมันออกมาใช้ด้วยนะคะความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาอยากให้คุณรับรู้ได้ว่าความรักที่เขามีให้คุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะสัมผัสมันได้อย่างลึกซึ้งนะคะก็คือ Temperance นะคะคือแบบกับว่าความสัมพันธ์ที่มันมีกันเนี่ยมันเป็นความสวยงามมันเป็นความลึกซึ้งเป็นความอบอุ่นนะคะแค่มองตาก็รู้ใจนะคะหนึ่งเหรียญความสำเร็จหรือครอบครัวที่ดี Lover ความรักนั่นเองก็สำหรับคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคุณได้รับพลังงานที่ดีแล้วก็เป็นพลังงานบวกเป็นความรู้สึกลึกๆที่เขาอยากจะทำเพื่อคุณนะคะในทุกๆเรื่องในทุกๆสิ่งเขาอยากทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็อยากให้คุณเชื่อมั่นในความรักที่เขามีต่อคุณนะคะว่ามันไม่สามารถที่จะแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปได้เลยนะคะแล้วก็คุณและเขาเนี่ยก็เป็นคู่กันนะคะที่ไม่รู้ว่าติดตามกันมากี่ภพกี่ชาติแล้วแต่ว่าเขาก็ยังเชื่อและศรัทธาในความรักที่มั่นคงที่มีต่อคุณนะคะค่ะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วถ้าหากว่าถูกใจมีความสุขมีกำลังใจนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะและอย่าลืมมาคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจเพื่อนๆแล้วก็ให้กำลังใจแม่หมอกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ